ตอนนี้นะคะมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากมายที่สามารถเกิดขึ้นได้กับรถถังและแฮกเกอร์ตี้ การต่อสู้ครั้งล่าสุดของรถถังคือตอนที่เขาต่อสู้กับจาคอบสมิธ มันคือการเจอกันครั้งที่สองของพวกเขา และรถถังไม่สามารถทำน้ำหนักให้ผ่านพิกัดได้ ซึ่งเป็นครั้งที่สองที่ติดติดกันและในปีเดียวกันอีกต่างหาก ซึ่งก็ทำให้หลายๆคนสงสัยว่ารถถังยังจะสามารถทำน้ำหนักในรุ่นฟลายเวทได้อยู่ไหม ตอนที่รถถังไม่สามารถทำน้ำหนักได้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อการงานอาชีพของเขาอย่างมาก อย่างแรกเลยนะคะ ชื่อเสียงของเขาเนื่องจากเขาเสียเข็มขัดแชมป์ไป อีกอย่างก็ทางการเงินด้วยเพราะเขาต้องจ่ายค่าแบกน้ำหนักให้กับคู่ต่อสู้ เพราะเขาทำน้ำหนักไม่ผ่านพิกัด และถ้าสาเหตุมาจากว่ารถถังไม่สามารถทำน้ำหนักในรุ่นฟลายเวทได้อีกต่อไปแล้ว ก็ควรจะขยับขึ้นไปในรุ่นแบนตัมเวทและเริ่มบทใหม่ของเส้นทางอาชีพนักมวยของเขาในรุ่นน้ำหนักที่มากกว่า เพราะเขาจะสามารถทำน้ำหนักได้ง่ายกว่า และไม่ต้องรีดน้ำออกจากร่างกายเยอะด้วย บางทีการลดน้ำหนักแบบหนักเกินไป นอกจากจะมีผลเสียต่อร่างกายแล้วนะคะ ประสิทธิภาพในการทำงานก็จะช้าลงด้วย มีคำถามนะคะ รถถังจะได้อะไรจากการแค่ขยับขึ้นไปไหม บางทีอาจจะโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้น ชกได้ดีขึ้น พอร่างกายของเขาจะแข็งแกร่งขึ้น แฮกเกอร์ตี้ก็ได้สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองอย่างมากในรุ่นแบนตัมเวท แต่ก่อนหน้านั้นเขาก็อยู่ในรุ่นฟลายเวทมาก่อน ดังนั้นก็มองไม่เห็นนะคะว่าทำไมรถถังจะไม่สามารถประสบความสำเร็จในรุ่นแบนตัมเวทได้ รถถังเคยต่อสู้กับแฮกเกอร์ตี้มาแล้วถึงสองครั้งในรุ่นฟลายเวทนะคะ และหลายอย่างก็เปลี่ยนไปมากหลังจากการต่อสู้ครั้งที่สองของพวกเขาบนสังเวียน ดังนั้นนะคะแฮกเกอร์ตี้คงจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ดีสำหรับรถถังเพื่อทดสอบตัวเขาเองว่าเขาอยู่ในระดับไหนในรุ่นแบนตัมเวท แฮกเกอร์ตี้ได้เป็นแชมป์สองกติกาพร้อมๆกันในรุ่นแบนตัมเวท ได้ครองเข็มขัดแชมป์สองเส้นพร้อมๆกัน นั่นคือกติกามวยไทยและกติกาคิกบ็อกซิ่ง และเขาก็เพิ่งจะเสียเข็มขัดแชมป์กติกามวยไทยให้กับซูเปอร์เล็กไป แต่ไม่มีใครที่จะกล้าปฏิเสธแน่นอนว่าเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างมากในรุ่นแบนตัมเวท แฮกเกอร์ตี้ต้องเข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้กับรถถังในสไตล์ที่ดุดันแต่ให้เลือกออกหมัดให้ดี อย่างน้อยก็จะได้คะแนน และที่สำคัญนะคะ ตั้งแต่แฮกเกอร์ตี้อยู่ในรุ่นแบนตัมเวทเนี่ยเขามีพลังในการน็อกเอาท์ด้วยนะคะ แฮกเกอร์ตี้ต้อง set up หมัดชุดให้ได้ ด้วยการเตะหรือแม้แต่ฟาดศอกจะได้เปิดโอกาสให้เขาต่อย แฮกเกอร์ตี้จำเป็นต้องต่อยหมัดชุด สองถึงสาม รอบในหนึ่งครั้ง และอาจจะจบด้วยการเตะหรือการฟาดศอก แต่แฮกเกอร์ตี้ต้องขยันออกอาวุธ และทำให้รถถังเนี่ยรับรู้ถึงพลังของเขา เพราะถ้าแฮกเกอร์ตี้ต่อยโดนคางของรถถังได้ ก็ทำให้รถถังเจ็บแน่นอนโดยเฉพาะเลยนะคะถ้าต่อยโดนมากกว่าหนึ่งหมัดในแต่ละครั้ง นี่อยากจะเห็นแฮกเกอร์ตี้โจมตีรถถังที่ลำตัวนะคะ น้อยมากนะคะ ที่คู่ต่อสู้ของรถถังเนี่ยจะโจมตีเขาที่ลำตัวได้ และพวกเราทุกคนก็รู้ว่ารถถังเนี่ยมีคางที่ดี แต่ลำตัวของเขาจะรับการโจมตีได้มากเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเก่งหรือแข็งแกร่งแค่ไหนนะคะ แต่หากโดนโจมตีที่ลำตัวซ้ำไปซ้ำมาโดยเฉพาะบริเวณตับและซี่โครงนะคะ ก็ไม่สามารถทนได้มากเท่าไหร่ก่อนที่จะร่วงลงไป นี่จึงเป็นสิ่งที่แฮกเกอร์ตี้ควรตั้งเป้าไว้นะคะ และอีกอย่างนะคะ ถ้าเขาคิดจะน็อกรถถัง เขาควรจะเตะไปที่หัวให้มากขึ้น ลูกเตะเหล่านั้นนะคะคงจะทำให้รถถังได้รับบาดเจ็บไม่น้อยแน่นอนค่ะ และถึงแม้ว่าเขาจะเอามือมาตั้งการ์ดป้องกันนะคะ ยังไงก็เจ็บที่แขนอยู่ดีค่ะ จะฉลาดมากนะคะ ถ้ารถถังออกมาอย่างดุดันเกรี้ยวกราดและกดดันแฮกเกอร์ตี้ทำให้แฮกเกอร์ตี้นึกถึงการพ่ายแพ้สองครั้งที่ผ่านมา สองการพ่ายแพ้นั้นที่แฮกเกอร์ตี้มีให้รถถังเนี่ยทำให้รถถังได้เปรียบอย่างมาก โดยเฉพาะการต่อสู้กันครั้งที่สองนะคะ ดุเดือดเข้มข้นสุดๆ แต่รถถังก็ชนะมาได้อย่างง่ายดาย รถถังต้องเข้าประชิดแฮกเกอร์ตี้และโจมตีที่ขาล่างของเขา เขาจะได้เคลื่อนไหวได้ลำบากขึ้น และให้โจมตีที่ลำตัวจะได้หาช่องโจมตีที่ใบหน้าและคาง นี่ว่านะคะการกดดันอย่างต่อเนื่องและต่อยไปที่ลำตัวอย่างต่อเนื่องเนี่ยคงจะมากเกินไปสำหรับแฮกเกอร์ตี้เขาคงรับมือไม่ไหวและอาจจะทำให้การต่อสู้จบลง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ รถถังจะต้องระวังให้มากๆในสถานการณ์ที่พวกเขาเนี่ยแลกหมัดกัน เพราะแฮกเกอร์ตี้เก่งมากๆในการต่อยโดนเป้าน้อยมากนะคะที่เขาจะพลาด ในการต่อสู้ครั้งนี้นะคะ จะให้รถถังได้เปรียบในการต่อสู้ครั้งนี้เล็กน้อย เนื่องจากว่าเขาเคยเอาชนะแฮกเกอร์ตี้มาแล้วถึงสองครั้ง นั่นจึงเป็นสาเหตุให้รถถังเนี่ยมีแต้มต่อได้เปรียบเหนือแฮกเกอร์ตี้ รวมถึงด้านสภาพจิตใจด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาที่ใช่สำหรับทั้งสองคนนี้ที่จะต่อสู้กันเป็นครั้งที่สาม และการต่อสู้ครั้งนี้นะคะ ต้องใหญ่มากแน่นอนแบบใหญ่มากๆ รุ่นแบนตัมเวทจะใช่ที่ที่ใช่สำหรับรถถังหรือเปล่า รถถังจะโชว์ฟอร์มชกได้ดีมากขนาดไหนในรุ่นแบนตัมเวท แฮกเกอร์ตี้จะชนะในการต่อสู้ครั้งที่สามหรือเปล่า ทุกคำถามจะได้รับคำตอบและการต่อสู้ครั้งนี้นะคะ ต้องสนุกมากแน่นอน การต่อสู้ครั้งที่สามระหว่างคู่นี้นะคะ เชื่อว่ามีหลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอดูกันรอวันที่จะได้จัด นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยากดูมากๆเหมือนกันค่ะ ยังไงก็มารอวันนั้นกันนะคะ